ฮัลโหล กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับตี 5:30นะครับ ผมยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในกิจกรรมเติมคูปองรวมพลังนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารับ skin ฟรีแล้วก็ของฟรีนะครับ อีกแล้วนะครับ วิธีเล่นก็ให้เพื่อนๆไปเติมคูปองนะครับ ขั้นต่ำ9คูปองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าหน้ากิจกรรมเลยแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้นะครับ หน้าตรงนี้นะครับ กดเข้ามาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตรงร้านค้านะครับ กดมาเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า เติมปองรวมผลังนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอถึงหน้านี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ วิธีเล่นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เขาจะให้เราเติมคูปองนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เติมคูปองนะครับ พอเติมคูปองถึง ขีดที่กำหนดนะครับ เราจะรับของได้ เราจะรับรางวัลได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วนะครับ เราจะรับเหรียญได้นะครับ เติมคูปองครบจำนวนเราจะรับเหรียญได้นะครับ มีตั้งแต่9คูปอง 49 คูปอง 129 299 แล้วก็ 499 นะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือ กำหนดการใช้คูปองนะครับ ใช้คูปองไปแล้วไม่ใช่คูปองนี่ใช้เหรียญนะครับ เหรียญเงินนี่เลยนะครับ5เหรียญ10เหรียญ15เหรียญ15เหรียญแล้วก็40เหรียญนะครับเดี๋ยวผมรับแล้วก็สุ่มให้ดูกันเลยนะครับ สุ่มไปเลยนะครับทีหนึ่งนะครับ เรามีอยู่เหรียญหนึ่งเนาะใช่ป่ะเดี๋ยวดูก่อน ใช่ครับเหรียญหนึ่งนะครับ โอเคสุ่มไปเลยนะครับ ใช้เหรียญสำเร็จนะครับ อย่าลืมว่า ตรวจสอบว่าใช้เหรียญรางวัลอะไรได้อีก อ๋ออารมณ์ประมาณว่าโยนเหรียญเข้าไปเพื่อรับรางวัลตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ มันเป็นกิจกรรมฟรีอะเนาะอาจจะไม่มีอะไรในตู้นะครับ คืออย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเติมตอนนี้นะครับ เติมไม่จำเป็นต้องใช้คูปองก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้คูปองเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามารับตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวรับไปเลยนะครับ อันนี้เป็น skin ฟรีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญไม่ใช่เหรียญดิ เป็นหิน อัปเกรดของคุณวอลไฮนะครับของคุณแวนนะครับ โอเค รับเสร็จแล้วเราก็ออกไปเลยนะครับ ของน่าจะเข้าคลังเราแล้วแหละนะครับแต่มาเช็คกันตรงนี้ก่อน มาแล้วนะครับ มันมี3อันใช่ปะเพิ่งมาอันหนึ่งนะครับ โอเค รับไปก่อนเลยนะครับ เป็นคุณต้นไม้นะครับ ต้นไม้ร่างใหม่นะครับ นะเดี๋ยวรับไปก่อน ของที่เหลือน่าจะยังไม่มานะครับ น่าจะยังไม่มา นี่ไงมาแล้วนะครับ มีหินอัปเกรดนะครับ กับลูกแก้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูคุณต้นไม้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ต้นไม้นี่เป็น support เนาะ support หรือแทงค์เลย ขอดูก่อนนะครับ นี่ไงต้นไม้ ไม่ใช่นะครับ skin ใหม่คุณต้นไม้นะครับ ว้าว ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ร่างนี้เป็นร่างหุ่นยนต์นะครับ โอเค สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่เติมคูปองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป login ไม่ต้องอะไรหรอกนะครับ เติมคูปองแล้วมันต้องใช้คูปองด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ